อุ้ยขอบคุณค่ะ
ไงดีคะงานก็เยอะ
เอาต่อไปเยอะๆนะคะ
เออ
ใช่ใช่ก็ภาพยนตร์ก็ไปแล้ว
ยังไงดีคะมัน
เดี๋ยวมีซีรีส์กลางปีนะคะใน Years of You แต่ละปีที่มีเธอ อย่าลืมติดตามกันนะคะ
เป็นไงบ้างคะพอ
ช่องวัน 31
ว้าเลิศหนู
เออ อ่ะ
<laughs> พออิสระเราเป็นไงคะการรับงานการตัดสินใจต่างๆนานาลูก
ก็งานแรกก็งานนี้เลยค่ะ
<laughs> ประเดิมเนาะ
อันนี้คือเป็น
ตัดสินใจประเดิมเลยใช่ในการที่จะรับงานก็เป็นอะไรที่ใหม่
ประเดิม
ๆ มากๆ แล้วก็รู้สึกว่ามีโอกาสที่หลากหลายด้วยนะคะ แต่ว่าตัวเองก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้รับอะไรแบบนี้เพิ่มเติมมากขึ้นด้วยนะคะ แต่ว่าก็ยังคงบริหารจัดการข้างในของ BNK48 อยู่ในฐานะผู้จัดการวง แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกโอกาสที่เคยได้รับมาเลยจริง ๆนะคะหวังว่าจะพัฒนาต่อไปแล้วยังมีโอกาสถ้าเกิดว่าอยากให้ช่วยอะไรก็ยังแบบพร้อมที่จะกลับไปทำงานด้วยเสมอค่ะ
อย่างพอมาเป็นอิสระรับงานเองการตัดสินใจมันยังไงพี่เธอมันเหมือน
การตัดสินใจเหรอตามใจฉันพอสมควรค่ะ
อ่ะมันต้องแบบขั้นตอนในการแบบ
จริงๆมีผู้จัดการคอยช่วยดูแล้วก็มีทีมหลาย ๆ คนที่คอยแบบเป็นที่ปรึกษาให้อะค่ะว่าเออยังไงดีนะ เราจะแบบไหนดีประมาณไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มันง่ายขึ้นไหมพี่เธอ
มันง่ายขึ้นไหมก็ไม่รู้สึกว่ามันง่ายขึ้นเท่าไหร่นะคะใช่
แปลว่าจริงๆแล้วก็คือวิธีการทำงานมันไม่ได้เปลี่ยนไปมาก
ไม่ได้เปลี่ยนไปมากค่ะใช่แค่ลดขั้นตอนลงบางอย่างนิดเดียวเอง แต่ว่าก็ยังใช้ได้อยู่แล้วก็ยังมีอะไรก็ยังกลับไปปรึกษาผู้ใหญ่ที่ BNK เสมอเลย
แสดงว่าตอนนี้เราก็ยังอยากเป็นอิสระเรื่อยๆยังไม่มีใครมาตามจีบไป ร่วมใช่ไหมคะ
จริงๆก็ยังค่ะ แล้วก็ดูแลตัวเองเป็นหลักมากกว่านะช่วงนี้ค่ะ เพราะเดี๋ยวมีเว้นว่างไปขอไปเรียนต่อไปทำตามความฝันสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหรือว่าเพราะการที่พี่เธออยากไปเรียนต่อมันทำให้การตัดสินใจในตอนนั้นมันถึงอยากที่จะเป็นอิสระ
ก็ด้วยค่ะ เพราะว่าเรามีความฝันว่าอยากจะไปสู่ต่างประเทศสักปีนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีโอกาสที่แบบมันก็ไม่ได้ทำงานเต็มที่สักอย่างนึงแล้วก็ไม่อยากจะเขาเรียกว่า commit รับปากอะไรกับใครยาวๆ แล้วก็เป็นโปรเจกต์สั้นๆกันละกันนะคะ รวมถึงถ้าในอนาคตมีอะไรพูดคุยกันเราเดี๋ยวเรามาพิจารณากันอีกที
พี่เธอจะไปปีหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ เฮ้ยทำได้บินไปกลับไม่ได้ไกลมากอยู่ญี่ปุ่นเอง
เออ
โอ้เรามีตัวอย่างเป็นบิวกิ้นอยู่
พี่เธอจะไปประเทศอะไร
ชื่นชมนะคะชื่นชมมากชื่นชมมาก
ใช่เพราะบิวกินก็บินบ่อย
พี่เธอจะไปประเทศอะไรนะคะ
ไปญี่ปุ่นค่ะไปอยู่ญี่ปุ่น
อ๋อเขาอังกฤษยังแค่นี้ เราสบายเลย
เราสบายสบายเราชื่นชมมาก
แปลว่าก็คือยังไม่ได้ถึงขนาดที่แบบว่าหายไป
ไม่ค่ะแล้วเดี๋ยวยังมีอะไรอัปเดตอยู่กับแฟนๆอยู่เสมอรวมถึงก็ยังมีภาพยนตร์ที่รอต่อคิวถ่ายทำอยู่ใช่เราก็เลยแบบว่าเอ้ยไม่หายไปไหนแน่นอนค่ะ
อยากย้อนนิดนึงไปเรียนต่อเกี่ยวกับอะไร
เป็นเรียนต่อเกี่ยวกับการบริหารจัดการค่ะ
อ่า
ก็มาต่อยอดตัวเองเพิ่มขึ้นแล้วก็เชอได้ โอกาสในการทำงานเป็นผู้จัดการวง BNK48 โดยที่แบบมาจากประสบการณ์จริงๆแต่เชออยากจะรู้รอบมากขึ้นหรือว่ามีพื้นฐานที่แน่นขึ้นก็เลยตัดสินใจจะไปเรียนต่อในด้านนี้ค่ะ
คือเพื่อเอามาใช้กับ
เพื่ออันไหนก็ได้ถ้าเขาอยากจะ
แต่ตัวเอง
จ้างเราก็มาคุยเรื่องเงินเดือนกัน
เออ คือ หรือจริงๆแล้วเราเตรียม
หรือใครอยากจะจ้างก็ว่ากัน
หรือจริงๆแล้วเราเตรียมจะเปิดค่ายของตัวเอง
management ได้ฮะ
หรือจริงๆแล้วเราจะเตรียมเปิดค่ายเป็นของตัวเองหรือเปล่า
อะไรนะ วายเปิดค่ายเป็นของตัวเองเลยเหรอขออีกสัก10 ปีแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
10 ปีเลยเหรอ
เดี๋ยวอีกสัก10 ปีแล้วกัน
เออ
ขอผู้ใหญ่กว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง
อา
แผนที่พี่เธอเตรียมไว้คือจะไปเมื่อไหร่ยังไงอะ
ก็ประมาณปลายปีนี้ค่ะแต่ว่ามีถ่ายทำภาพยนตร์ให้เรียบร้อยก่อนก็อีกสักพักใหญ่เลยยังไม่ได้ไปเร็วๆนี้ค่ะ
อ๋อ แปลว่าช่วงที่หายไปก็ยังเห็นงานของพี่เธออยู่เรื่อย
ใช่ยังมีงานอยู่เรื่อยๆมิถุนายนนี้กลางปีก็มีค่ะฝากซีรีส์ด้วยนะคะ
ๆได้เห็นคอมเมนต์ไหมเดี๋ยวแฟนใจหายนะ
อุ๊ยใจหายเหร้อไม่หรอก
โอ หายไปอะ
อยู่ในใจเรา
เอ
เออ
เฮ้ย
อเอ๊ะเห็นว่ามีผลงานแสดงใช่ไหมคะมีผลงานแสดงอะไรที่จะให้
มีผลงานแสดงค่ะยังมีผลงานแสดงอยู่นะคะ
เราได้เห็นกันลูก
มีใน Years of You แต่ละปีที่มีเธอนะคะก็ฝากด้วยเป็น
เออ
นับดาวค่ะ9 ตอน9
เออ
ปีสนุกแน่นอนทุกคนหนูอ่านบทแล้วหนูคือเป็นคนที่รอบทตอนต่อไปมาอ่านเสมอเลยก็ฝากด้วยนะคะมี เล่นกับพี่บอยพี่บอยเป็นคนกำกับด้วยนะคะก็เล่น
กลับ ได้กับพี่บอย
ไม่ใช่เล่นกับเจมส์นะคะ
เป็นนางเอกของคุณบอย
ใช่
ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเอ้ย
ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว on มิถุนายนนี้ค่ะ
เอ้
ใช่
ย
มีทั้งออนไลน์ด้วยแล้วก็มีทางทีวีช่องวันแล้วก็ออนไลน์จะเป็น oneD Original ค่ะ
อุ้ยแปลว่าก็คือช่วงนี้ก็คือยังโหงานแน่นเหมือนกันนะ
ช่วงนี้ก็มาเรื่อยๆนะคะแล้วก็ยังจัดสรรเวลาได้อีกอยู่เรื่อยๆค่ะ
อ่า
ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ ไว้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้อยู่ใน list ที่จะทำในปีนี้แต่ก็อาจจะก็ได้เพราะว่าก็เราก็มี skill มาแล้วเนอะหลายปี
แปลว่าช่วงนี้คือจะเห็นใน part ของงานแสดงเยอะหน่อย
part ของการแสดงเป็นหลักค่ะ
อะ
แล้วก็งานอีเวนต์หรือว่างานอื่นๆก็ลองมาไม่ปิดกั้นตัวเองแล้วกันอาจจะมีเส้นทางใหม่ๆหรืองานถนัดอื่นๆเพิ่มเติมที่อาจจะไม่รู้ <laughs> ว่าทำได้
อ๋อ
ลองมาติดต่อลองมาพูดคุยกันก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจอยากให้เห็น character เชอหรือว่าเห็นว่าอยากให้ลองมาทำส่วนไหนก็มาลองคุยกันได้ค่ะ
ค่ะพักร้อนได้ไปเที่ยวทะเลมาไหมคะเป็นไง่บ้างหลายๆคนแซวว่าโอ๊ยทะเลมัน
ใช โอ้ยจริงเหรอ
สดใสจริงๆเลย
ไม่ได้ไปเที่ยวแบบนี้นานแล้ว <laughs> ไม่ได้ไปเที่ยวแบบนี้นานแล้วก็เป็น
<chuckles>
คือตอนนี้หนูเที่ยวเดือนละครั้งเลยอ่ะ
อืม
ไปถึงเที่ยวเดือนละทริปเลยอ่ะใช่ก็พยายาม plan ไว้
เพราะว่าที่ผ่านมาไม่
ที่ผ่านมาไม่กล้าหยุด <laughs> ไม่กล้าหยุดยาวเป็นห่วงเด็กๆใช่ไม่ค่อยได้หยุดยาวเท่าไหร่แล้วก่อนหน้านี้คืองานเยอะ
อ๋อ
แสดงว่าเราต้องรับผิดชอบอะไรเยอะมากในอายุแค่นี้เองกับการ
มากจริงๆ ก็ ถ้า
ดูแลน้องๆใน
อาจจะมองแบบนั้นก็ได้หนูก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะหนูแค่เป็นคน
ค่ายเนาะ
active กับการทำงานมากเป็น workaholic คนหนึ่งเหมือนกัน
แสดงว่าอยู่อย่างงี้ถ้าอยู่นิ่งๆแล้วไม่ได้ทำงานก็อาจจะมี
อาจจะเบื่อก่อน
อารมณ์ <chuckles>
ใช่หนูก็จะเริ่มไปหาอะไรทำให้ตัวเองค่ะเช่นการดูแลตัวเอง <laughs> มากขึ้นเปิดบริษัทตัวเองตอนนี้เอามาจัดการ
พอได้ พักแล้ว มันเป็นยังไงบ้างเธอเพราะว่าเหมือนเราไม่ได้พักนาน
ได้เข้าใจว่าอ๋อที่เมื่อก่อนทุกคนบอกว่าเชออันเนี้ยมันเยอะไปหรือเปล่ามันหนักนะเชอก็แบบ ก็ทำได้มันยังจัดสรรเวลาได้แต่อ๋อคนปกติเขาใช้ชีวิตกันประมาณนี้นี่เองเริ่มเข้าใจว่าความหมายของการที่เขารู้สึกว่ามันหนักไปคือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเชอเต็มที่แล้วก็มีความสุขกับทุกอย่างที่ทำมามากๆนะคะแบบมันจะแค่อาจจะไม่รู้ตัวเท่าไหร่เฉยๆ อุ๊ยรอติดตามใน IG นะคะ
เออ
เออ
ทางโซเชียลมีเดียอื่นๆด้วยเช่นกัน
เออ โอเค
ในโซเชียลพี่เธอจะเห็นไหมอะ
เห็นถ่ายไว้อยู่เห็นไว้ถ่าย
เน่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 
สีฟ้าสดใส
ไว้อยู่
เออ
อาจจะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ